สวัสดีครับ เช้าวันนี้วันที่ 23 ตุลาคมครับผม พาเจ้าพิมูลออกมาแต่เช้าตามตัวหมายครับ เสียงกลางคารมครับผมหอง ใช้เวลา1 นาทีครับผม เถียง1 นาทีลง คูติดเลยครับผม ครับผมไหนล่ะ นี่ครับ นี่ครับเฉลยครับ โอ้โหสวยมากครับผม เอาพะเนียดมาไม่เข้าครับวันแรก เลยตื่นแต่เช้ามาเลยครับวันนี้ คืนลุงพลมันอีกแล้วมันอีกแล้วครับผมคืนลุงพลคนรักนกเขาใหญ่ คืนหมานหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับผมพี่เจ้าพิมูลจัดแล้วครับ นี่ครับสนับปีกสวยๆตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ โอ้ลาย นี่ครับ เอาลุงเอาเจ้าพิมูล นาทีเดียวได้เรื่องครับผม ลงติดเลยครับครูยกเดียวครับ ขอฝากหน่อยเด้อครับเด้อ คลื่นลุงพลคนรักนกเขาใหญ่ อยู่ที่บุรีรัมย์ครับผม เดินคือติดสกิดคือเรียบร้อยครับผม นี่เจ้าพิมูลครับ นกต่อเสียงใหญ่ครับผม จะเลยอยู่กับผมเกือบ200แล้วครับ นี่ยังใช้คลื่นเก่าของลุงพลอยู่ครับผม คลื่นนี้ได้50-60 ตัวแล้วครับผม สั่งแต่ปีที่แล้วครับ ฝากติดตามคลื่นลุงพลด้วยครับ คลื่น ดีๆมัน มีเสี้ยนสอด้วยครับผม แข้งใหญ่ครับ เต็มข้อครับผม สองขาเลยครับ นี่ครับผม ตัวหมายครับตาม มาสองรอบนี้ เข้าพะเนียดมาไม่เข้าครับผม ไม่สู้ไม่ไรสู้แต่ไม่เข้าใกล้ครับผม เอานกดินมานาทีเดียวครับผมลงคูดยกเดียวเรียบร้อยครับผม ฝากขอบคุณฝากติดตามขึ้นลุงพลด้วยนะครับขอบคุณครับ